ทศกัณฐ์ตกตะลึงเอ่ยแล้วจึงว่า ไม่ทันคิดผิดจริงเอ่ยเจียวนัดดาเอ่ย
ขอเสียงตบมือให้ผู้กล้าของเรานะครับ เมื่อกี้นี้ ชมแล้วทุกท่าน นี่คือคุณดี้นิติพงษ์ห่อนาคหรือตัวแสดงแทนก็ไม่ทราบฮะใครฮะตัวจริงหรือตัวปลอมให้ทาย ตัวปลอมเพราะลำได้สวยเหลือเกินใช่ไหมครับ <laughs> อ่ะเดี๋ยวมาดูกันว่าตัวจริงหรือตัวปลอมครับกราบเรียนเชิญครูจุลชาติอรัญญนาคนะครับเป็นผู้ฝึกสอนท่ายักษ์นะครับ ขอเสียงตบมือไปนี่นี่พงษ์ห่อนาคครับ โอ้โห สุดยอดครับสุดยอดนะฮะ เป็นไงพี่หายใจทันไหมครับ
อยู่ในหัวโขนเนี่ยหายใจไม่ค่อยออกนะครับ คนหลายๆคนก็เป็นอย่างนั้น ต้องกราบอาจารย์ครูไก่ด้วยครูไก่นี่ครูคนแรกที่ถีบผม
ครับ <laughs> ถีบนะต้องแล้วก็ผมขอขมาอภัยด้วยที่ผมทั้งถีบทั้งตีพี่นะครับ
ถีบ ครูจุนครับถ้าไม่ได้ครูจุนเนี่ยไม่มีทางเป็นอย่างนี้หรอกครับ
เดี๋ยวก่อนอื่นขอขอบคุณน้องๆนักแสดงนะครับจากสถาบันบัณฑิตพัฒนาศิลป์นะครับและหุ่นคณะทำนายนะครับหุ่นละครเล็กคณะทำนายนะครับผมอยากจะถามว่าทำไมพี่ดี้ถึงเลือกที่จะเล่นโขน
พ่อผมชอบดูโขน
ครับ
ผมชอบดู แล้วก็ลูกสาวก็ชอบดูยายตังเมเนี่ยโดย โดยที่ไม่ได้เป็นคนชักชวนเขาเลยเขาขอไปดูเอง ก็เลยคิดว่าชีวิตเราน่าจะผูกพันอยู่กับโขนชอบดู แต่ไม่เคยคิดว่าจะชอบเล่น พอได้มาเล่นแล้วก็ อืม ก็จะจำไว้ แล้วก็จะเรียนเรียนกับคุณครูจุลชาติไปแล้วว่า ผมจะขอเรียนต่อในฉากอื่นด้วยนะครับ
คือตัวผมเองอะผมเล่นแสดงอยู่ตลอดเนี่ยนะฮะไม่ค่อยได้ดูใครแต่มาดูคนนี้แล้วเนี่ยนะฮะ ดูแล้วน่าดูจริงๆครับ นะชื่นใจครับบอกผมชื่นใจมากนะฮะชื่นใจมากว่าอย่างน้อยผมได้สมาชิกผมอีกคนหนึ่งแล้วนะฮะ ครับ นอกจากนั้นแล้วนะครับก็ตั้งใจและเกินวันนี้มาเนี่ย จะให้ของสักอย่างหนึ่งคือพระพิฆเนศนะฮะซึ่งเป็นสิ่งที่ผมเคารพบูชามาตลอดชีวิตของผม ได้ดีมาก็องค์นี้แหละครับนะครับวันนี้ผมจะมอบให้ นะครับเพื่อเป็นสิ่งที่ผม ชื่นชอบนะฮะเป็นสิ่งพิเศษครับ จากตัวผม
เพื่อจะไปสู่วันนั้นก็ต้องเริ่มทำจากวันนี้เมื่อคิดมาดีก็ต้องกล้าทำ ไม่เคยมีใครที่มีเคราะห์ไม่เคยมีใครที่เลิศล้ำชนะหรือแพ้หรือเจ็บช้ำจงทำด้วยตัวเอง ก็เพื่อจะไปสู่
พูดไม่ออกค่ะก็แบบเออ ปลาบปลาบปลื้มใจกับครู คุณครูทุกคนด้วยนะคะที่เมตตาเรา แล้วก็เออได้ได้สืบสานความเป็นไทยต่อไปนะคะก็อยากให้พี่ดี้เป็นตัวอย่าง ของแบบคนที่คิดว่าทำไม่ได้แล้วก็ทำได้ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณคุณครูทุกคนนะคะขอบคุณ
วันนี้ก็พิสูจน์ได้ว่าคุณดี้ก็เป็นผู้หนึ่งที่สามารถจะรับ การถ่ายทอดได้ แล้วก็สื่อให้คนดูรู้ถึงความรู้สึกว่า เจ้าชู้ยักษ์ที่เขาพูดไว้เป็นยังไงนะครับคุณดี้เข้าเข้าถึงแล้วเขาเขาเป็นได้ทศกัณฐ์
ผมลุ้นผมไม่ได้ดูหน้าเวทีนะแต่ผมดูจอมอนิเตอร์อยู่ข้างหลังพอโค้ชเข้าไปครึ่งครึ่งอืมอารมณ์มาเลยได้เลยได้เลยนะสุดยอดครับสุดยอดของผู้กล้าของเราครับผมครับ
ที่ผ่านมาสิบกว่าวันรวมทั้งวันนี้ได้ทำในสิ่งที่ไม่เคยคิดว่าจะได้ทำแล้วอยากทำมาก รู้สึกว่าตัวเองหล่อขึ้นรู้สึกว่าตัวเองบุคลิกดีขึ้นรู้สึกว่าอยากเล่นต่ออีกอยากจะไปหาตอนอื่นๆเล่นอีกเพราะนี่คือของดี เป็นของดีมากๆเป็นมหรสพที่สนุกอยากจะประวารณาตัวเป็นพาหะในการส่งสาร ว่าโขนคือสมบัติของคนทุกคน คนไทยทุกคน ไม่ใช่เฉพาะคนเล่นโขนหรือครูสอนโขนหรือนักเรียนโขนเท่านั้นนะครับต้องขอบคุณพระคุณครูบาอาจารย์ที่สอนสั่ง แล้วก็ทุกคนที่สนับสนุนนะครับความกล้าครั้งนี้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีต้องไปปั่นขึ้นใหม่นะครับความกล้าที่บ้านเพื่อที่จะได้กล้าในเรื่องอื่นๆต่อไป
ต้องบอกอย่างนี้ครับซูเปอร์ไอดอลของเราสัปดาห์นี้ถือว่าเป็นสุดยอดจริงๆนะครับทั้งความอดทนความมุ่งมั่นความตั้งใจและความกล้าประโยชน์ที่เกิดขึ้นนอกจากตัวพี่ดี้จะได้รับแล้วท่านผู้ชมที่ติดตามชมแล้วนะครับยังมีผลพลอยได้เป็นกุศลด้วยครับเงินบริจาควันนั้นนำไปมอบให้ศูนย์รักศิลป์ครับ
และผมว่าคุณดี้นี่ต้องซาบซึ้งใจมาก
ๆครับ
ในฐานะที่ผมเป็นคนที่อยู่ในวงการแสดงคนหนึ่งเหมือนกันนะครับ
ครับ
เพราะว่าสร้อยพระพิฆเนศ ที่คุณดี้ได้รับมอบจากครูต้อยซึ่งเป็นศิลปินแห่งชาติเนี่ย
ครับ
เป็นเปรียบเสมือนกับความมั่นใจ ที่ศิลปินรุ่นพี่มีให้กับรุ่นน้อง
ผมเชื่อว่าวันนี้พี่ดี้นิติพงษ์ได้แสดงให้เราทุกคนได้เห็นแล้วนะครับว่าความกล้าจะเกิดเป็นประโยชน์ได้ก็ต่อเมื่อเราใช้มันอย่างจริงๆจังๆครับ
เพราะความกล้าอาจสร้างสิ่งที่ดีให้เกิดขึ้นกับตัวเราแล้วก็คนรอบข้างด้วยนะครับ
ครับ
คิดว่าดีต้องกล้าทำครับ
ติดตามชมภารกิจความกล้าที่กำหนดด้วยหัวใจของพวกเขาเองได้ในรายการต้องกล้าทุกคืนวันพุธสี่ทุ่มยี่สิบนาทีโมเดิร์นไนน์ทีวีครับคืนนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
ที่ดูวันนี้ก็ภูมิใจเหมือนกันว่าเขาก็สามารถที่จะทำอย่างนี้ได้ก็ยินดีด้วย
เดาไว้แล้วว่าต้องมีมุกพี่ดี้ก็ไม่พลาดอยู่แล้ว
ชอบท่าอายท่าอะไร
<laughs>
ตอนเล่นก็เป็นทศกัณฐ์พอถอดหน้าออกมานึกถึงหนุมานเลย เพราะว่าพี่ดี้แกเป็นคนลพบุรีไงต่อไปถ้าถ้าเป็นบทหนุมานจะเป็นยังไง
ดูแล้วแบบว่า พี่รู้สึกชื่นชมประทับใจ แบบ มากมากมากถึงมากที่สุดเลย
เพื่อจะไปสู่วันนั้นก็ต้องเริ่มทำจากวันนี้เมื่อคิดมาดีก็ต้องกล้าทำ ไม่เคยมีใครที่มีพร้อมไม่เคยมีใครที่เลิศล้ำชนะหรือแพ้หรือเจ็บช้ำจงทำด้วยตัวเอง
วาดคนก็ยากอยู่แล้วแต่พอวาดคนสวยยิ่งยากเข้าไปอีกเป็นภาพนูดภาพแรกในชีวิตของผมเลย
ก็
เคยสัญญา เหลือแต่ตัวเปล่าเปล่า
เคยมีใครที่เลิศล้ำชนะตัวเองก็เพราะกล้าทำ